สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิตปู่วงศ์เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้มีประเด็นมาชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้ติดตาม ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญ วันนี้ผมจะมาชี้แจงแจกแจงรายละเอียดให้ฟัง ประเด็นเรื่องเหลืออีกสองวัน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้จะมีการประชุม เจ บี ซี หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมระหว่างไทยกับกัมพูชา ผมนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่ามันจะมีผลแบบไหนอย่างไรสำหรับการประชุมครั้งนี้ เหลืออีกสองวันประเทศไทยกำลังจะเสีย สิทธิการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่กัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดร้ายแรง สรุปว่ารัฐบาลจะเดินหน้าประชุม เจ บี ซี คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา โดยอ้างว่าการประชุม เจ บี ซี เป็นการพูดคุยกันในเรื่องแนวทางที่จะดำเนินการ เช่นการใช้ระบบ ไลด้าในการหาพิกัด ซึ่งไม่มีพันธะผูกพันสัญญาใดๆ แต่เป็นการพูดคุยหาแนวทางร่วมกันเท่านั้น ป่านนี้แล้วรัฐบาล ยังไม่เข้าใจและไม่ฟังเสียงประชาชนว่าการประชุม เจ บี ซี ย่อมเจรจา ภายใต้ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เสมือนหนึ่งว่ากัมพูชาไม่ได้มีการละเมิดร้ายแรง อะไรตาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จะส่งผลทำให้ มูลฐานของสิทธิในการยกเลิกสนธิสัญญา ตามมาตรา หกสิบ ของอนุสัญญากรุงเวียนนา ว่าด้วยการ ทำสนธิสัญญาคศหนึ่งพันเก้าร้อย หกสิบเก้า ของประเทศไทยสิ้นผลไปด้วย ซึ่งจะส่งผลทำให้ประเทศไทย จะมาอ้างการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพราะกัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดร้ายแรงนั้นอีกไม่ได้ ตามข้อจำกัดที่ถูกบัญญัติเอาไว้ตามมาตรา สี่สิบห้า ของอนุสัญญาเดียวกัน เมื่อนำ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กลับมาใช้ใหม่ จะกลับมาเป็นอาวุธที่ร้ายแรงของกัมพูชาทันที ประเทศไทย ย่อมจะมีความเสี่ยงอย่างยิ่งที่อาจจะต้อง ไม่เพียงถูกเงื่อนไขใน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม ให้เสี่ยงถอนทหารทั้ง สิบเอ็ด จุด ที่ประเทศไทยได้ยึดคืนมาได้ ซึ่งรวมถึงภูมะเขือเพราะกัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดร้ายแรง นี่กัมพูชายิงประเทศไทยก่อนนะครับ ถึงเกิดการสู้รบและไทย ยึด พื้นที่มาได้ สิบเอ็ด จุด และประเทศไทยต้องปกป้องพลเมืองของไทย โดยกัมพูชาสามารถอ้างแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสน ซึ่งเป็นแผนที่ฉบับเดียวที่ให้สำรวจและทำหลักเขตแดนทางบกของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เท่านั้น นี่ประเด็นที่สำคัญครับ ถ้าไม่ลบยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้น ไทยจะเสียดินแดนครับเพราะเส้น แผนที่อัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนที่ กัมพูชาร่างขึ้นมาแต่ฝ่ายเดียวนั้น มันกินพื้นที่ประเทศไทยเข้ามาครับ กินพื้นที่ทั้ง สิบเอ็ด จุด ที่ทหารสละชีวิต ที่ทหารเหยียบกับระเบิด ที่เกิดการสู้รบ ทหารบาดเจ็บ ประชาชนคนไทยเสียชีวิตทรัพย์สินเสียหาย ประชาชนคนไทยบาดเจ็บ นั่นจะสูญเปล่าทันทีครับนี่รัฐบาลคุณอนุทินยังไม่เข้าใจอีกเหรอครับ ว่าภาคประชาชน ทำไมถึงเรียกร้องให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถ้าใช้ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นเกณฑ์เจรจานั้น เราจะเสียเปรียบกัมพูชาครับ เพราะมันต้องใช้แผนที่อัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนในการเจรจาครับ ต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เท่านั้นครับ แต่ประเทศไทยยังมีความเสี่ยงที่ต้อง ถอนหรือรื้อสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งกระทำโดยเจ้าหน้าที่รัฐไทยเช่น ฐานธงชาติไทยที่ภูมะเขือ นี่ไทยทหารไทยเสียสละชีวิตยึดได้ จากการครอบครองของกัมพูชาตอนนี้กองทัพบกไปทำฐานแผนที่ไว้ฐานเสาธงไว้เพื่อเป็นการประกาศว่าไทยยึด พื้นที่ได้แล้ว นี่จะสูญเสีย ฐานแผนฐานธงชาติไปด้วย รวมถึงรั้วชั่วคราวหรือกำแพงถาวรที่จัดทำ ต่อไปโดยการสนับสนุนของ กองทุนหทัยทิพย์ เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมโดยเจ้าหน้าที่รัฐตามข้อ ห้า ของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม รายละเอียด เอ็ม โอ ยู ผมแจ้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยไปแล้วนะครับว่า การสร้างรั้ว จากกองทุนหทัยทิพย์ ของพระเจ้าน้องนางเธอจุฬาภรณ์วลัยรัตน์ที่เป็นองค์ประธานองค์ประธานก่อตั้งกองทุน ซึ่งณปัจจุบันนี้มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยร่วมกันบริจาคเข้ากองทุน ร้อยกว่าล้านแล้ว นี่ถ้าสร้างกำแพงก็ จะสูญเปล่าครับถ้ายึด เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพราะข้อห้าระบุชัดเจน ห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมโดยเจ้าหน้าที่รัฐ นี่รัฐบาลคุณอนุทินตกลงเข้าใจ หรือไม่รู้เรื่องหรือแกล้งไม่เข้าใจครับ และหากไทยไม่ยอมสถานการณ์อาจเลวร้ายกว่านั้นเมื่อสมัชชาใหญ่แห่งองค์การสหประชาชาติ ให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศออกให้คำปรึกษา เหมือนกรณีให้อิสราเอลทุบกำแพงทั้งหมดเพราะอิสราเอลสร้างกำแพงกั้นปาเลสไตน์ในดินแดนปาเลสไตน์ โดยที่อิสราเอลก็ไม่ได้เป็นประเทศที่ยอมรับเขตอำนาจ ของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศด้วยซ้ำและถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดอิสราเอลไม่ปฏิบัติก็ถูกแรง ต้านจากประชาคมนานาชาติทั่วโลก หากความเลวร้ายทั้งหมดนี้เกิดขึ้นต้องถือเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล นี่ด้วยความเป็นห่วงนะครับ พรรคภูมิใจไทย อาจจะได้เสียงต่ำสิบก็ได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้า ถ้ายังไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี่ไทยจะเสียอธิปไตยที่ยึดได้หมดนะครับ ที่ยึดมาทั้งสิบเอ็ดจุด ถ้ามีการประชุม เจ บี ซี ที่จันทบุรีนั้น วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ การตายฟรีเสียขาฟรี บริจาคไปก็ฟรีที่ทำมาฟรีหมดครับไทยไม่เหลืออะไรเลยครับนี่เข้าใจไหมครับรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูล นี่ช่วยกันแชร์คลิปผม ออกไปให้เยอะๆครับ เหลือเวลาอีกสองวันครับ ในการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถ้าการประชุม เจ บี ซี เกิดขึ้นที่จันทบุรี นี่จบครับ ที่ทำมาศูนย์เปล่าครับ และล่าสุด กระทรวงการต่างประเทศ ตกลง confirm แล้วจัดประชุม เจ บี ซี กรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาที่จันทบุรี ไม่ฟังฟังเสียงทักท้วงจากนักวิชาการและประชาชน จะส่งผลทำให้สิทธิการยกเลิก ตามมาตรา หกสิบ ของอนุสัญญาเวียนนา ว่าด้วยการกระทำสนธิสัญญาคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เพราะฝ่ายกัมพูชาละเมิดร้ายแรงตาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จะสิ้นสุดลง เพราะการสร้างรั้วคือการยืนยันตามกรอบการเจรจา เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นปกติ นี่ถ้ามีการประชุม เจ บี ซี ที่จันทบุรีนั้น กัมพูชาจะให้ไทยสร้างรั้วได้แต่ยึดอัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนครับ มันจะมีประโยชน์อะไรครับ พื้นที่ทั้งสิบเอ็ดจุดต้องตกไปเป็นของกัมพูชา ทหารไทยต้องถอนทหารออกมาทั้งหมด ตามที่ตรึงในหน้าแนวปัจจุบันเพราะถ้าเจรจาประชุม เจ บี ซี ตาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพราะ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้นยึดแค่อัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนครับ ถ้ากัมพูชายกขึ้นมา ทหารอยู่หน้าแนวตอนนี้ต้องถอนทหารกำลังทหารทั้งหมด เพราะเส้นแบ่งเขตอัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนนั้นมันกินดินแดนไทยเข้ามาเข้าใจไหมครับนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูล คุณเข้าใจไหมว่าถ้ามีการประชุมที่จันทบุรีวันที่ยี่สิบเอ็ดเหมือนกระทรวงการต่างประเทศออกมาให้ข่าวล่าสุดนี้ไทยจะเสียดินแดนคืนให้กัมพูชาทั้งหมดเพราะ เอ็ม โอ ยู ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้นยึดอัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนครับไม่ได้มีการพูดถึงเงื่อนไขใน เอ็ม โอ ยู อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นเหมือนที่กองทัพไทยประกาศตามสื่อต่างๆไม่มีเงื่อนไขหนึ่งต่อห้าหมื่นครับมีแต่เงื่อนไขอัตราส่วนแผนที่หนึ่งต่อสองแสนของกัมพูชาซึ่งร่างมาฝ่ายเดียวซึ่งรัฐบาลยุคนายทักษิณชินวัตรนั้นไปเซ็นบันทึกความเข้าใจไว้นี่ไทยเสียดินแดนไหมครับต้องยกเลิกอย่างเดียวครับถ้าจะมีการเจรจาต้องร่าง เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาใหม่กัมพูชาต้องรับอัตราส่วนแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นครับไม่รับก็ไม่ต้องเจรจาครับถ้าเจรจาตามเงื่อนไข เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในปัจจุบันนี้อัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนนั้นเหมือนที่ผมได้กล่าวมาครับ ที่ทหารเสียชีวิตยึดมาทั้งสิบเอ็ดจุดนั้นตายฟรีครับ ทหารเหยียบทุ่นระเบิดเสียขาฟรีครับ เงินบริจาคที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยบริจาคทั้งเงินทั้งสิ่งของข้าวปลาอาหารให้พี่น้องทหารหารตามแนวหน้านั้นบริจาคฟรีครับที่ทำมาไม่เหลืออะไรเลยครับ เพราะฉะนั้นผมมาย้ำเตือนในคลิปนี้ ยังมีเวลาอีกสองวันครับขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยส่งเสียงพร้อมกันในโลกโซเชียล ให้คุณอนุทินได้เห็น ว่า ต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เท่านั้นครับถ้าไม่เช่นนั้นสิ่งที่ทำมาจะสูญเปล่า ผมนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคน ที่ฝ่ายนักการเมืองพยายามแบ่งสีน้ำเงินสีเหลืองสีส้มสีฟ้า สีแดง เรื่องอาณาเขตประเทศชาติต้องรวมใจเป็นหนึ่งครับ ต้องสามัคคีกันครับถึงจะมีพลัง เรื่องแบ่งสีเสื้อเราจับเราอย่าไปตาม การชักจูงของนักการเมืองเพราะนักการเมือง ถ้าเจรจาตาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้น ประชาชนสงสัยครับว่าคุณรักอธิปไตยประเทศชาติหรือเปล่า คุณรักดินแดนประเทศไทยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมวันนี้ผมมาชวนติดตามประเด็นที่สำคัญ เป็นประเด็นที่เร่งด่วนเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองครับวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ